สวัสดีครับ ผมนายธานินทร์มหามาตย์ผู้ใหญ่บ้านวังสำราญหมู่2ลงจุดตรวจบริการประชาชน จุดหลัก ที่เขตรอยต่อเอราวัณ นาวัง ครับ ช่วงเทศกาล7 วันอันตราย เราก็ได้ ร่วมกันมาลงด่าน ตำบลวังทองเรามี 12 หมู่บ้าน แยกเป็น2จุด จุดนี้เป็น 7 หมู่บ้าน จุดที่2อยู่ข้างในอยู่นาเจริญ ครับ เพื่อว่าบริการประชาชนเราเพื่อความปลอดภัย และก็คอยแนะนำลูกหลาน ไม่ให้กินเหล้าขับรถเร็วครับ เพื่อความปลอดภัย ทุกปีนะครับ วังทองร่วมใจเดินทางปลอดภัยครับ